สวัสดีทุกท่านนะฮะ มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธินะฮะ ผมก็ยังไม่ได้อาบน้ำ เพิ่งจะทาสีนะ เพิ่งจะทาสีโครงของล้อเข็นแผงโซลาร์เซลล์เสร็จนะทุกท่าน เพิ่งจะทาสีเสร็จนะครับ ก็มีเวลามาอ่านคอมเมนต์นะครับ มีเวลามาอ่านคอมเมนต์ดูก็ส่วนใหญ่นะทุกท่าน ส่วนใหญ่ FC จะไม่เห็นด้วยกับความคิดของลุงสาด แล้วก็ความคิดของสามารถ ในเรื่องของประตู เอ้ย ไม่ใช่ประตูสิ รั้วนะฮะ รั้วด้านหน้านะครับ ที่แกบอกว่าไม่เสริมนะ ไม่เสริมราวนะครับ ไม่เสริมราว ไม่เสริมไม้นะทุกท่าน ให้มันถี่ ซึ่งผมก็มาพิจารณาดูแล้ว FC ส่วนใหญ่อยากให้ผมเนี่ยเสริมโดยที่ไม่ต้องถามเจ้าของบ้านเลยนะ เพราะว่าผมถามเจ้าของบ้านนะ ถามลุงสาดแล้วก็สามารถ เสียงตรงกันนะ ทั้งสองคนเสียงตรงกันว่าไม่เสริมนะ FC ก็เลยมองดูว่าเขาคงไม่อยากเสริมเป็นเพราะว่าขี้เกียจตัดไม้นะ เป็นเพราะขี้เกียจตัดไม้หรือเปล่านะฮะ เพราะนั้นก็ให้ผมเนี่ย FC เนี่ยอยากให้ผมเนี่ยตัดสินใจไปเลยว่าเสริม ไม่ต้องถามความเห็นของลุงสาด ความเห็นของสามารถไม่ต้องเอา ให้เราเสริมไปเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้นะท่าน ผมก็จะไปดำเนินการนะ เสริมนะ ไปดำเนินการเสริม แต่ว่าตะปูเราหมดแล้วนะ ต้องไปซื้อตะปูใหม่นะ ไปซื้อตะปู ซื้อตะปูไป 1 กิโลหมดแล้วทุกท่านนะฮะ โอ้ ง่วงนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลุยงานจนค่ำเลย มันก็เลยเป็นเหนื่อยๆ เพลียๆ เมื่อกี้กินยาไปแล้ว เมื่อกี้กินข้าวแล้วก็กินยา แล้วก็มาทาสี ทาสีโครงของโซลาร์เซลล์เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตั้งก็น่าจะเสร็จนะ น่าจะไม่ได้นอนค่ำแล้วล่ะทีนี้ ก็ตามนั้นนะทุกท่าน บ้านของลุงสาดเจรีนะ มีอีกประมาณสองสามอย่างนะ ที่ผมยังที่ต้องทำอยู่นะฮะ พรุ่งนี้นะฮะ ไปซื้อตะปูมาเพิ่ม 1 กิโลนะ เพราะว่าจะทำอย่างอื่นด้วยนะ ไปซื้อตะปูมาเพิ่ม 1 กิโล แล้วก็เสริมนะครับ เสริมความถี่ของรั้วด้านหน้านะท่าน อย่าให้มันห่างกันเยอะเนาะ เสริมอีก 3 เส้นนะท่าน เสริมอีก 3 เส้นระหว่างช่องว่างนะ แล้วก็ด้านล่างนะ รอบนี้นี่ เสริมรอบนี้เนี่ย ไอ้หมอกน่าจะวิ่งออกไม่ได้ เพราะว่ามันติดกับพื้นดินเลยนะ เสริมติดกับดินเลยนะครับ FC คอมเมนต์เยอะเนาะว่าห่างเกินนะครับ ลุงสาดแกไม่ให้เสริม ลุงสาดกับสามารถไม่ให้เสริม แต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะให้เขา เดี๋ยวจะสั่งงานให้เขาเนี่ย ตัดไม้ไผ่นะ ตัดไม้ไผ่ไม่ต้องนะ ฟังดีๆนะท่าน ตัดไม้ไผ่ไม่ต้องเอาให้มันเกลี้ยงนะฮะ อย่าตัดไม้ไผ่เกลี้ยง อันนี้ผมลืมบอกเขาตั้งแต่ทีแรก เวลาตัดไม้ไผ่มันจะมีแง่งของไม้ไผ่เนาะ มันจะมีกิ่งก้านของไม้ไผ่ เราตัดออกนิดหน่อย เราอย่าเอากิ่งมันออกหมดนะครับ เพราะว่าถ้าเอากิ่งมันออกหมด เวลามุด มันจะมุดง่าย แต่ถ้ามีแง่ง มันจะมีแง่งเป็นแบบนี้อยู่ มันเป็นคล้ายๆหนามนะ ถ้าเราเก็บเอาไว้ตั้งแต่ทีแรกอะ เราไม่ต้องเสริมก็ได้ เพราะมันมุดไม่ได้ มุดไปมันก็ทิ่มหน้าทิ่มตา เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวรอบนี้จะให้เขาตัดไม้ไผ่โดยที่ไม่ต้องเอาแง่งมันออก เอาแง่งเหลือโผล่ไว้นะ ให้มันแทงคนเวลาคนมุดนะฮะ เวลามีใครมุดเข้าไปเนี่ยให้มันแทง หรือว่าเสี้ยนของไม้ไผ่ให้มันบาดมือบาดเท้าบาดอะไร เวลามีคนปีนนะครับ ต้องเอาไว้อย่างนั้นนะฮะ เอา ก็สรุปนะท่านก็เสริมนะฮะ ตามที่ FC เรียกร้องเลย เสริมแล้วก็มีอีกที่ผมจะต้องทำนะ มีเสริมรั้วด้านหน้านะครับ ให้มันถี่กว่าเดิม แล้วก็ทำที่แขวนเสื้อนะครับ ทำที่แขวนเสื้อให้กับเจรีนะฮะ ต่างหากนะฮะ เพราะว่าเจรีกับสามารถเนี่ย เขาไม่แขวนเสื้อรวมกันนะครับ เขาแยกแขวนนะฮะ สาเหตุที่ไม่เห็นเสื้อผ้าของเจรีในที่แขวนเสื้อนะ เป็นเพราะว่าเจรีเอาเสื้อผ้านะครับ ของเจรีเนี่ยไปแขวนไว้ที่กระต๊อบหลังเก่า ผมเดินไปเยี่ยวตอนนั้นผมเห็น ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะเสื้อผ้ามันหายไปไหนหมด พอไปไปมา อ๋อ เสื้อผ้าเจรีอยู่ที่กระต๊อบหลังเก่า แต่ของสามารถเนี่ยเขาเอาไปฝากญาติพี่น้องเขาหมดแล้ว เหลือประมาณตัวสองตัวเนาะ เพราะฉะนั้นของสามารถเนี่ย ถ้าผู้ใหญ่ใจดีจะส่งเสื้อผ้าอะไรมาก็ไม่ต้องส่ง เพราะว่าเขาพอ เขาเอาแค่นั้น ถ้าส่งมาให้อีกเขาก็ไปให้คนอื่นนะฮะ แต่ของเจรีเนี่ยเหมือนยังมีเยอะอยู่ แต่เอาไปแขวนอยู่กระต๊อบหลังเก่านะ ผมก็ถามทำไมถึงไม่แขวนในบ้าน บอก เออ มันแขวนด้วยกันไม่ได้ แขวนด้วยกันแล้วมันทะเลาะกัน เดี๋ยวผมจะเอาไปแขวน เอาไปทำที่แขวนให้ต่างหากนะครับ แล้วก็จะไปเอาแผ่นหลังคานะท่าน พรุ่งนี้ถ้าเสร็จเร็วนะ เอาแผ่นหลังคา เสริมตรงบริเวณหน้าห้องน้ำ เชื่อมระหว่างบ้านลุงสาดกับห้องน้ำตามที่วางแผนเอาไว้ เวลาฝนตกมามันจะได้ไม่เปียกนะ แผนที่สองก็คือต่อมาก็จะทำที่นั่งตำครกหรือว่ายืนตำครก ที่ทำกับข้าวของลุงสาด จะทำคล้ายๆเหมือนชั้นวางของที่เราทำให้เจรี แต่ไม่ได้ทำใหญ่ขนาดนั้นนะ ทำพอให้มันยืนปรุงเครื่องปรุงทำนู่นนี่นั่นได้ตรงนั้นนะ จะได้ไม่ต้องยกไปทำกับข้าว หรือไปทำอยู่ตรงบ้านหลังเก่านะฮะ ต่อมาก็จะทำที่เก็บนะ จะทำที่เก็บลังกระดาษให้กับเจรี หรือเก็บของเก่าที่เจรีขนมาสะสมเอาไว้ไปขายนะ จะทำที่เก็บต่างหาก มันจะได้ไม่รกบ้าน ต่อมาก็จะใส่หูช้าง จะใส่หูช้างตรงบริเวณห้องน้ำทั้งสองห้องนะครับ ซึ่งกุญแจมีแต่ยังไม่ได้ใส่หูช้างนะครับ และก็จะใส่กันนะ ห้องน้ำของลุงสาดจะใส่ตัวกันส่อง ผมยังไม่ได้ใส่ตัวกันส่องนะทุกท่าน เวลาเราส่องไปในห้องน้ำมันจะมีร่องอยู่ตรงวงกบประตู เพราะนั้นเหล็กมันเหลืออยู่ เหล็กเส้นเล็กๆที่ผมซื้อมาเนี่ย มีอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาไปกั้น เวลาเข้าห้องน้ำจะได้คนแอบส่องจะได้มองไม่เห็น ส่วนของห้องน้ำสามารถเนี่ยใส่แล้วนะครับ เพราะนั้นเหลือของลุงสาดยังไม่ได้ใส่ แล้วก็จะติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ติดตั้งจาน UFO โซลาร์เซลล์ที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้พร้อมกับโบกปูนทิ้งนะ โบกปูนโอบไว้เลยนะ ไม่ให้ขยับเขยื้อนไปไหน แต่จะติดตั้งตรงไหนนั้น บ้านฝั่งนี้หรือฝั่งนั้นนะ ผมยังไม่รู้ เดี๋ยวต้องให้เขาเป่ายิงฉุบเอา เพราะตอนแรกแผนผมคือแบ่งครึ่งนะ ตอนแรกเราจะแบ่งพื้นที่กันคนละครึ่งทำรั้ว ทีนี้ก็ลุงสาดให้ทำรั้วทีเดียวยาวเลย ทั้งสองหลังก็เราต้องมาคิดแล้ว โซลาร์เซลล์จะเอาไว้ตรงไหนนะ เพราะว่าเอาไว้ตรงกลางไม่ได้ มันเกะกะทางเข้าออกอีก ต้องเอาไว้ข้างๆ ข้างบ้านหลังใดหลังหนึ่งนะ ไม่หลังนั้นก็หลังนี้นะครับ ต้องมาเป่ายิงฉุบกันว่าจะเอาไว้หลังไหนนะฮะ แล้วก็มีอะไรอ่ะ น่าจะหมดเท่านี้นะท่าน สิ่งที่จะทำนะครับ แล้วถ้าเขาอยากทาสีแคร่ไม้ไผ่ป้องกันมอดป้องกันมันเสื่อมสภาพก็ทาได้ เดี๋ยวเอาสีไปให้ทาครับ ส่วนไม้แท้เป็นแคร่ของลุงสาดเนี่ย ไม่ต้องทาก็ได้ อยู่ได้นาน ส่วนไม้ไผ่เนี่ยอายุมันสั้น ไม้ไผ่นะมันผุเร็วนะ มันจะไม่เหมือนไม้แท้ ถ้าเป็นไม้แท้เหมือนบ้านลุงสาดเนี่ย เราเอาเป็นไม้ที่มันมีอายุนานแล้วนะท่าน ปลวกไม่กินมอดไม่กินแล้วไม้รุ่นนี้ เพราะไม้ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณเอามาทำ เป็นไม้เหลือจากการรื้อชานหน้าบ้านของลุงเลื่อนเอามาทำนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปลวกไม่กินแล้วนะ มอดก็ไม่เจาะแล้ว เพราะมันผ่านมาเป็นร้อยปีแล้ว มันอยู่อีกสัก100 ปีเขาคงไม่เป็นไรนะ ส่วนแคร่เนี่ยอายุมันเต็มที่ประมาณ 2 ปี 3 ปีมันก็เริ่มจะมีมอดเจาะแล้ว เพราะนั้นก็ต้องทาสี ส่วนใครจะเป็นคนทานั้นก็ดูก่อนว่าเขามีใครว่างไหม ถ้ามีคนว่างผมก็ให้คนที่ว่างทาสีนะครับ ถ้าเขาอยากทานะ ถ้าเขาไม่อยากทาก็ตามกาลเวลานะทุกท่าน ไม่เกิน 3 ปีมันก็คงจะพังนะฮะ <coughs> แต่ถ้าทาก็อายุน่าจะประมาณนาน นาน นานทุกท่าน ถ้าทาสีเนี่ยอายุนาน น่าจะนาน นานพอๆกับอายุคนเลยแหละ ถ้าทาสีนะ 40-50 ปียังไหวนะ แคร่ที่ผมซื้อมาจากกกอกก็ยังอยู่นะทุกวันนี้ อยู่มากี่ปีแล้วนะ 3-4 ปีแล้วเนาะ ก็ยังไม่พังเลย ขนาดยังไม่ได้ทาสีนะ ถ้าทาสีก็น่าจะนานนะ น่าจะอยู่ยาวนะครับ <coughs> มาเล่าให้ฟังนะทุกท่านเท่านี้นะ สรุปนะ รั้วหน้าบ้านลุงสาดจะเสริมไม้หรือไม่เสริมนะครับผม สวัสดีครับ